พบกับรายการ Good Box Pack พาทัวร์นะคะ วันนี้เราจะพามาดูกันที่ร้าน KCC Food and Packaging นะคะ อยู่ที่ย่านโชคชัย4นะคะ มาดูกันในร้านเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับโซนถุงกระดาษนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบหลายขนาดให้เลือก ทั้งแบบคราฟหรือแบบพิมพ์ลายก็มีนะคะ สามารถมาเลือกชมสินค้าที่ร้านได้เลย ในส่วนของกล่องอาหารก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งกล่อง 1 ช่อง 2 ช่องหลายขนาด ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมนำไปเป็นแพ็กเกจของทางร้านลูกค้าได้เลยนะคะ เหมาะมาก หรือจะเป็นถ้วยกระดาษก็มีนะคะ สะดวกในการใช้งานมากๆเลย สามารถนำไปใส่อาหารที่มีน้ำก็ได้ และก็มีฝาด้วยนะคะ ทำให้อาหารไม่หกเลอะเทอะ
สำหรับลูกค้าที่มองหาแพคเกจจิ้งใส่เบเกอรี่ วันนี้เรามาถึงล็อก Good Box Pack นะคะ มาชมสินค้าข้างในล็อกเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามมาดูได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นบราวนี่นะคะ 2 ชิ้นเป็นสไตล์กระดาษคราฟนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวเทรนรักโลกมินิมอลนะคะเราก็มีสินค้าให้เลือกมากมายเลยค่ะหลายขนาด โอ้ ประกอบง่ายมากเลยค่ะ จอร์จเป็นยอดมากเลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สำหรับทางร้านยังมีอุปกรณ์สำหรับทำเบเกอรี่หรืออุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย ทั้งวัตถุดิบในการทำอาหารและเบเกอรี่ห้ามพลาดเลยค่ะ
ค้าที่สนใจแพคเกจจิ้งหรือวัตถุดิบในการทำเบเกอรี่และอาหารนะคะ เราขอแนะนำร้าน KCC Food and Packaging นะคะ อยู่ที่ซอยโชคชัย 4 นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปร้านไหน บ๊ายบายค่ะ